ล้ำล้ำล้ำก็นึกถึงความเซ็กซี่ขึ้นมาคุณผู้ชมขาความเซ็กซี่ยุคนี้ไม่เข้าใครออกใครนะ
ค่ะ
สาวๆก็เซ็กซี่กันบ่อยนะหนุ่มๆเดี๋ยวนี้อุ้ยก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณผู้ชมมีมุมเซ็กซี่ที่ฉายแววออกมาให้ได้เห็นให้ได้กลืนน้ำลายกันเอื้อกๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เออค่ะ
ขอเริ่มกันที่พระเอกดังขวัญใจพี่แจ๊กกะรีนตลอดกาลนะคะน้องหมากปรินนั่นเองนะ
อา
เขินเลยอ่ะ
จ๊ะนี่
ค่ะ
ใครที่ตามกดไลค์ตามส่อง IG ของหมากช่วงนี้บอกเลยว่าจะได้เห็นทริปล่าสุดที่หมากเขาเนี่ยควงหวานใจอย่างสาวคิมเบอร์รี่ไปฉลองครบรอบ8ปีจนทะเลหวานหวานมาแล้วค่ะนอกจากความหวานที่ทำเอาคนโสดตาร้อนก็คงไม่พ้นลุคแหวกนี่เป็นไงแหวกอกไปเลยค่ะของหนุ่มหมากนะคะเขาบอกว่าแหวกลึกยิ่งกว่าทะเลที่เจ้าตัวไปเยือนซะอีกนะเริ่มกันที่ลุคแรก
อา จริง
ของวันเซอรี่ค่ะฉลองครบรอบ8ปีกับสาวคิมคุณผู้ชมหนุ่มหมากเนี่ยเขาก็มากับเสื้อสีสันสดใสนะคะสบายๆตามสไตล์ทะเลนะคะแต่ที่สะดุดตาก็น่าจะเป็นแผงอกของเจ้าตัวค่ะปลดกระดุมไปถึงไหนต่อไหนแล้วนู่นเลยนะคะแล้วก็โพสต์รูปลงโซเชียลด้วยลุคชิลๆแบบนี้แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยหมากลุคนี้เซ็กซี่นะแล้วก็ปิดท้ายที่ลุคสุดจี๊ดใจเลยค่ะมาพร้อมกับชุดสีสันแสบตานี่เป็นไงตัดกับสีน้ำทะเลนะคะแล้วก็ยังไม่ลืมคอนเซปต์นะแหวกอกเอาใจแฟนๆด้วยค่ะสำหรับลุคนี้ใครเห็นก็ร้องอู้หูกันทั้งนั้นเลยนะคะแหมเซ็กซี่ขยี้ใจขนาดนี้ต้องตามกดไลค์กด
อ้อ
love ให้อยู่แล้วถูกไหมคะพี่แจ๊ค
ถูกต้องนะคะดิฉันเนี่ยแหละค่ะกดทั้ง love กดทั้งไลค์ยกหัวใจให้ไปเลยค่ะ
นี่
อ้าวแล้วที่ฉันเห็นในแอบซูมอะ
อะไรนะคะ
แอบซูมอะแล้วไอ้ที่แอบซูมอะ
ซูมมาอ๋อ
ซูมแผงอกอะ
บ้านั่นเก็บเอาไว้ในใจ
อ๋อ
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะโป๊แตกนะคะอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนี่เลยค่ะเจมส์จิรายุคุณผู้ชมค่ะปกติเขามาสายแบลใช่ไหมคะ
จ้ะ อาถูกต้อง
แนวเซ็กซี่เขาก็มีมานะคะแบบว่าใส่แบบเสื้อเชิ้ตสีดำนะคะแหวกลึกเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ
อุ๊ย อา
แบบให้แฟนคลับได้ลุ้นนะคะทำเอาหนุ่มเจมส์เนี่ยกลายเป็นหนุ่มฮอตขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะถึงเวลาเปลี่ยนโหมดแต่งตัวชิลๆไปที่พักผ่อนเจ้าตัวก็ไม่พลาดนะจ๊ะก็ต้องแหวกบ้างนะคะแหวกอกเบาๆให้สาวๆได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้างนะคะเห็นแบบนี้แล้วนะคะดิฉันก็เคี้ยวหมากอยู่ก็หล่นเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ
อืม เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาใครดี
ถูกค่ะ
เออนะคะปิดท้ายนิดนึงละกันนะคะตีค่ะอาเล็กธีรเดชค่ะหนุ่มคนนี้มองเผินๆใครจะคิดว่ามีมุมเซ็กซี่นี่มาตรงนี้จ้ะก็มีเหมือนกันนะคะทำเอาสาวๆอุ้ยใจระทวยเลยค่ะหนุ่มอเล็กเนี่ยก็เป็นอีกคนนะที่ไม่พลาดลุคแหวกอกสุดกร้าวใจไปเลยเดี๋ยวย้อนไปดูรูปที่เจ้าตัวนั้นโพสต์ลงใน
ค่ะ ค่ะ
IG ส่วนตัว
อืม
ไถไปไถมาซูมไปซูมมาค่ะอุ้ยก็มีลุคเซ็กซี่นะคะ แฟนๆเนี่ยบอกเลยว่าชอบจ้ะมีทั้งตอนทำงานตอนชิลหรือแม้กระทั่งตอนไปพักผ่อนที่ทะเลค่ะคุณล้วนเป็นลุคที่เจ้าตัวจัดมาเสิร์ฟแฟนๆแบบโอ้โห
อืม
ทั้งอกนะจ๊ะนี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดทั้งใจไปเลย
ค่ะ
หนุ่มๆคนไหนนะเห็นเหล่าพระเอกจัดลุคนี้แล้วอยากจะทำตามนะคะอยากจะเป็นแบบหนุ่มเซ็กซี่กับเขาบ้างก็ลองดูนะคะสามหนุ่มก็คงไม่ห่วงหรอกเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเรานะคะแล้วก็
ค่ะ เขาจะปลดกระดุมประมาณ3เม็ดใช่ไหมพี่แจ๊ค1
ค่ะ
โอ้
2 3เพิ่มความเซ็กซี่
แต่เมื่อกี้หมากไป 4-5 แล้วนะถึงสะดือแล้วนะ
เอาเหรอ
คือจริงๆอ่ะเวลาเราออกแบบเสื้อใช่ไหม
ค่ะ
เราไปแอบตัดกระดุมออกได้ไหมคุณผู้ชมดีไหมคะเราจะได้เห็นไปถึงข้างในเลย
อย่างว่าวันนี้เธอก็อกลึกอยู่
งั้นทริปหน้าขอท่อนบนไม่ต้องใส่ก็ได้สำหรับทริปทะเลนะ
อ๋อค่ะดิฉัน
ใส่ท่อนล่าง
โชว์กล้ามไปเลย
ตกใจนึกว่าท่อนไหนเอ่ย คุณผู้ชม